บักพริกอีแม่ขวดเนี่ย ดำดีขนาดเผ็ด วันนี้อยู่บ้านเลยเลยแซ่บพี่น้องเพิ่งกลับมา บ่ายสองบ่ายสาม เราพี่น้องทำเฮ็ดนี่ ปาดขึ้นมาแซ่บจ้ะ เราเดินไม่ได้กินโดนละจากก้อยกับพี่ อืม สวัสดีค่ะสาวเดือน ชาแนลจ้ามาพบมาพอกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้สาวเดือนไปเก็บเห็ดมาค่ะพี่น้องไม่มีค่ะแห้งแล้งมากเลยค่ะ ไปป่าที่ว่าบ่เคยไปนู่นค่ะตรงข้ามกับบ้านค่ะ วันนี้สาวเดือน ก้อยข้าวปุ้นใส่กุ้งค่ะ ใส่กุ้งลวกค่ะพี่น้องจ๋า ใส่กุ้งลวก กุ้ง ใหญ่ๆเด้งๆเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ผักมาใหม่ๆมาแต่สวนค่ะ งามหลายพี่น้องเอ้ย งามหลายถ่ายรูปเนาะค่ะเนาะ มันคือเป็นเคียงๆแหละพี่น้องเอ้ย ใหญ่มาทางพี่ มาค่ะพี่น้องจ๋า ผักกะ มาแต่สวนค่ะผักบุ้งผักกาดหินแน่ผักสะระแหน่ค่ะมาแต่สวนเบิดเลยค่ะ มาค่ะพี่น้องจ๋า มาแต่ป่าใหม่ๆพี่น้องมาจาก สำรวจเห็ด <laughs> มันแห้งค่ะพี่น้องปีนี้แล้งค่ะสิมีเห็ดให้เก็บปะวุ น้ำโคกค่ะพี่น้องจ๋า มาโลดจ้ะอุ้ย เป็นตะแคงตะแคงเนาะ หนักน้ำผักเลยพี่น้องจ้ะ <laughs> โต๊ะสาวเดือนเลยเอียง เอา เอากุ้งก่อนป้าน้ำปลาแดกสาวเดือนมา ดำปีปีอยู่จ้ะ ปาดเข้าป่าสามสี่มือพี่น้องจ้ะเมื่อยแอเลยจ้อยแหย่มๆอยู่ค่ะไปแล้ว <laughs> น้ำหนักลงอยู่ค่ะพุงยุบอยู่ค่ะออกกำลังกายเนาะ อืม ครับ อืม บักพริกอีแม่ขวดเนี่ย ดำดีขนาดเผ็ด วันนี้อยู่บ้านเลยเลยแซ่บพี่น้องเพิ่งกลับมา บ่ายสองบ่ายสาม เสียงหมาเนาะ มาลาบ มานั่งกินไก่ถนนเลยจ้ามันระเบียงบ้าน ระเบียงบ้านใกล้ถนน ขออภัยเสียงรถดัง สาวเดือน เก็บผักอันกระเทียม กระเทียมไทยเฮามาจ้ะสาวเดือนแปรไว้ หอมค่ะ อืม ผักบุ้ง กับผักกาดหิน เหลือมือกินก้อยเห็ดนี่พี่น้องตำเห็ดนี่ ปาดขึ้นมาแซ่บจ้ะ เจ้าเดินไม่ได้กินโดนละจากก้อยข้าวปุ้น แม่ยากับลูกสาวไป กับสามี ไปซื้อกับข้าว อืม ก็บอก ได้ลูกโดดใส่ความเอาเพียง อย่างแต่จะความมาเผ็ด มาลากมาอีกแล้วจ้ะ บักเซินเนี่ย มาแล้ว สามีมาแล้วพี่ น้ำปีปีอยู่ แดดร้อนร้อนจ้ะปีนี้ อืม ผักบุ้ง ฮ้อนหลายก็บ่งามได้พี่น้องผัก อืม กินกับปุ้นเวียดนาม เหนียวนุ่มดีจ้ะ เส้นน้อยเส้นน้อยๆ พี่จังเสร็จกับปุ้นบ้านเฮาเลยจ้ะหอมกลิ่นแบบข้าวเหนียวมา หอมแดงมาแต่สวน พอจะอยู่ได้กินด้วยพี่น้อง อืม แซ่บหลาย ความสุขค่ะ ผักปลูกเอง ไงครับไงนะ บ้านเพอเลย ไม่ใครกินน้ำสาวเลยหรอกจ้ะ สามีกับบ่มา กินได้เวลา ก็ อืม กาดกรอบ มาอิตาลีเนาะ ไม่เบิดอยู่ อันนี้พากันกินข้าว มาจากตลาด สามโมงเลยจ้ะ ขออภัย ต้องเรียกถนนแบบ คือขับย้อนสอนว่ะ ตายแล้ว ขออภัยพี่น้องก็จะมาตัดหญ้า สาวเดือนกินในเบิร์ดเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าแซ่บหลายจ้าสาวเดือนบ่ได้กินโดนป้าเสียงดังเข้าเจ้าตัดหญ้าขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเจ้าตัดหญ้าค่ะพี่น้องจ๋าไปแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อพี่น้องตอบคอมเมนต์ผู้ใดสากก็ขออภัยหลายๆค่ะพี่น้องจ๋า คนหน่อยอยากออกมาเสียงตัดหญ้าดังมาก <laughs> ไปแล้วค่ะ ดูดีมีแฮงสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ